สิ่งดีดีที่เรียกว่ารัก คุณจะรับสักทีไหมครับ มีแต่คุณที่จะได้รับ 24 ชั่วโมงไม่เคยจะพัก ไม่ต้องให้ผมสักอย่าง คุณก็ได้ไปทางใจ ลองพิจารณา